ที่จะมาสอนน้องๆมือใหม่นะครับ บางคนก็ตีคอร์ด ไปแล้ว แต่ว่า เคยรู้ไหมว่าเราอาจจะตีผิดก็ได้นะครับ คืออย่างนี้นะ คือการดีดคอร์ดทุกคอร์ดเนี่ยมันจะมีเบสของมันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราดีด คอร์ด C เอาคอร์ดพื้นฐานเลยนะ คอร์ด C เพราะฉะนั้น เส้นหกจะดีดไม่ได้นะครับจะโดนไม่ได้นะโดนแค่เส้นห้านะครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เบสมันอยู่ที่เส้นที่ห้า ก็คือนิ้วนางที่เราจับเนี่ยครับเบสของมันของ C นะ อ่า A minor ก็อยู่เส้นที่ห้าเพราะนั้นโดนเส้นหกไม่ได้นะครับเราดีด มั่วเลยนะครับมั่วเลยนะมันจะมั่วเลยนะ ดีดให้ถูกเส้นนะครับดูดีดให้ถูกเลยนะไม่ใช่ดีดทุกทุกเส้นไม่ใช่นะครับถ้า A minor มันอยู่ที่เส้นที่ที่ห้าเส้นเปล่า เบสของ A minor ครับอย่าง D minor D minor เบสอยู่เส้นที่ <coughs> สี่ สายเปล่า เห็นไหม เพราะฉะนั้น เส้นที่ห้าที่หก มันโดนไม่ได้นะครับอย่าไปดีดมันนะ มันก็จะไม่ไม่เพราะมันก็จะมั่วไปเลยนะมันมันผิดคีย์ไปเลยมันผิดไปเลยนะเสียงผิดไปเลย เพราะนั้นเบสของ D มันจะอยู่เส้นที่สี่สายเปล่า แล้ว G แล้ว G อยู่เส้นที่หกนะครับก็คือนิ้วกลางนี่แหละ ดีดโดนโดนทุกเส้นได้นะครับ ครับเราต้องระวังนะครับเรื่องเบสของมันนะ C C major กับ C minor เบสเบสอยู่ที่เดียวกันครับ เห็นไหม minor กับ major เบสเบสตัวเดียวกันนะครับ A A ก็คืออยู่เส้นที่ห้าสายเปล่า นะฮะ A minor ก็ที่ห้าสายเปล่า D ก็เหมือนกัน กับ D minor เบสเบสอยู่ที่ เส้นที่สี่สายเปล่า เห็นไหมครับ F อยู่เส้นหก ช่องที่หนึ่ง เห็นไหม G A minor คือถ้าเกิดน้องๆถ้ารู้คอร์ดในเนี่ย มันก็จะยิ่งทำให้เราคุมสายได้ ดีขึ้นแล้วก็การจำคอร์ดก็จะ จำง่ายขึ้นนะครับเป็นเทคนิคการจำคอร์ดด้วยนะผมว่านะ คือพยายาม ถ้าคอร์ดนอกจับได้แล้วพยายามฝึกคอร์ดในด้วยนะครับ คอร์ดใน นะครับเพราะนั้น A ก็เหมือนกัน เส้นหกอย่าไปโดนนะฮะต้องโดนได้แค่เส้นที่ห้า เพราะเส้นหกเป็น E ไง เห็นไหม D D minor เพราะฉะนั้นเวลาดีด ต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่าบางทีน้องอาจจับคอร์ดเป็นแล้ว ทำไมดีดมันออกมาไม่เพราะ เราดีดสายยังไม่ถูกนะครับ งั้นต้องระวังนะครับ B minor B minor อยู่เส้นที่ ห้า ช่องที่สองบางคนก็จับแบบนี้ ก็ไม่เป็นไรนะครับคือคนยังไม่คล่อง ก็อย่าดีด อาจจับแบบนี้ได้แต่อย่าไปดีดเส้นห้า หกนะครับ นะถ้าจับแบบนี้ดีดแค่สี่เส้นล่าง C minor ก็ต้องสี่เส้นล่าง เห็นไหม C sharp minor ก็สี่เส้นล่าง D minor ก็สี่เส้นล่าง E minor ก็สี่เส้นล่าง F sharp minor ก็สี่เส้นล่าง นะครับ แต่คงไม่ถึงนี่หรอกมั้งนะ เพราะฉะนั้นอย่าง F F sharp minor ก็เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเส้นหกโดนไม่ได้นะนอกจากจับทาบอย่างเงี้ยโดนได้ F sharp minor อยู่นี่นะเนี่ย แต่ไม่ได้จับทาบมันโดนไม่ได้นะ โดนได้แค่สี่ห้าเส้นล่าง เส้นหกไม่ได้เพี้ยนนะครับ G minor ก็เหมือนกันนะ ถ้าไม่ได้จับทาบก็โดนได้แค่เส้นที่ห้า ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แต่ถ้าจับทาบโดนได้เต็มฟอร์มก็ก็โดนได้เลยนะครับเพราะอยู่เส้นบน น้องที่เล่นผิดก็ไปขับไปแก้ไขดูนะครับว่าเรา ที่เราผ่านมาเราดีดผิดดีดผิดแล้วก็แก้ไขนะครับลบสิ่งที่มันผิดออกจากสมองไปแล้วก็ประจำสิ่งที่มันถูกนะครับค่อยๆ กลับมาจำครับมัน เดี๋ยวก็จำได้นะครับเดี๋ยวก็จำได้เพราะฉะนั้น การเล่นกีตาร์เพราะๆถ้าดีดไม่ถูกมันก็จะไม่เพราะนะเบสของ B minor อยู่เส้นที่ห้าช่องที่สอง C minor ก็ ก็ช่องที่สามสายห้าช่องที่สาม C sharp ช่องที่สี่ D minor ช่องที่ห้าคือไล่มาเรื่อยๆนะ ถ้าจับฟอร์มเนี้ยเบสมันจะอยู่เส้นที่ห้า ของที่เราทาบนะครับ E minor F sharp minor ลองไปฝึกดูนะครับ โอเคสวัสดีครับ